แท็กไหม
แท็กนี่แท็กเลย
แท็กใครอะ เครื่องอยากสังหารไอ้เหี้ยเครื่องอยากสังหาร
มาข้างนอกก็ได้ได้มี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มันส่งลิงก์ไงวะที่เราส่งลิงก์คือมันส่งลิงก์เข้าตรง เนี่ยช่วงนี้
สวัสดีครับอะไรอันเดอร์ โอ้
ได้หมด
โยมาแล้วนี่
มาด้วยกันแหละ นั่งหัวโต๊ะเลย
สวัสดีครับครู
ลางไม่ดีเลยนั่งหัวโต๊ะเลย
สู้ๆครับ ครับผม
เนี่ยดูเยอะ
เที่ยวอะไร
ได้ดู
ก็ก็ตกปลา
มากินข้าวครับมากินข้าว
อืม
อาจารย์ไลฟ์สดก่อนเลย
ฮะ
ดูอย่างนี้
เล็กน้อยสู้ๆครับขอบคุณครับ
เด้งกินอะไรเด้ง
กินข้าวกันครับวันนี้สมาชิก
แพทริกนะ
ที่
ครับเต็มที่ครับ
คนที่ลดน้ำหนักมาครับแล้วก็เอาน้ำหนักเข้าถูกไหมครับ
วันนี้จะกิน ชั่งน้ำหนักพรุ่งนี้เช้า
ชัยวุฒิ เอฟ ซี ซุปเปอร์เล็กครับขอบคุณครับ
หนักขาด
วันนี้จะชั่งน้ำหนักพรุ่งนี้เช้าจะสั่งมันมากิน
มากินข้าวครับเพิ่งวิ่งเสร็จ
ทานอะไรอ่ะ
รักนะ เอฟ ซี ติดตามตลอดยังโมโหเรื่องไม่ได้แชมป์อยู่เลย <laughs> ไม่เป็นไรครับเอาใหม่ครับพี่ รักครับ สวัสดีครับครูเตย คิดถึงไหมคิดถึงไหม
ถึงบินมาหานะจ๊ะ ถึงจริงเปล่า ว่าอย่างไร
สู้ๆนะครับที่รักแป๊บใครเนี่ยบิน
สั่งมาแล้วเนี่ย นี่
บินยภา
อ๋อ
เอาอะไร
เอาข้าวต้มปลามัน
เอาเรียกได้ไง อาจารย์เอาอะไร
เนี่ยมันทำไมมันไม่ไม่ขึ้นลิงก์ตรงนี้วะที่เรา
พี่เอาเบียร์
เที่ยวครับเอาอะไรอ่ะ
มีเบียร์ไหมอ่ะ
กินก็กินก่อนเลย
เอา ให้ขาดนะครับไฟนี้ชก
คือนี้นั่นแหละเออ กูไม่รู้จัก
ครับผมขอบคุณครับ
ต้มปลา มีไข่ปลา
พี่ซุปอยู่ตรงไหน
ฮะ
ผมก็ไม่รู้จักว่าอยู่ตรงไหน
พี่ซุปเล็ก
อยู่ตรงไหนพี่
อยู่ไหน
เนี่ยเดินมาไม่รู้อะเดินมากินข้าวครับ
ที่เอาข้าวต้มปู
อยู่ตรงไหนผมก็ไม่รู้ตรงไหนอ่ะอยู่ตรง
อะไรวะ เดี๋ยวพี่เอานี้ดีกว่า
มูลนิธิโรงเรียนศรีนครครับ
ข้าวต้ม เนื้อปูกุ้ง
เดินหาข้าวกินครับ
ปลาหมึก
ไม่รู้โผล่ตรงไหน
เนื้อปู กุ้ง
วันที่แปดวันที่เก้าครับฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราสามคนด้วยนะครับ
ปลาหมึก
สี่คนเทรนเนอร์
สี่คนครับเทรนเนอร์
อ่าพี่ด้วย
เอาห้าคนครับ
ห้าคนพี่
เออเรามาด้วยกันเนี่ย
มาด้วยกันนะเอาใช่ปะ
อืม มาด้วยกันเนี่ย
มาด้วยกันนะ
เออ
กินอะไรกินข้าวต้มครับ
เอาใส่ไม่กินเหรอ
พรุ่งนี้ชั่งน้ำหนักครับผม
ยัง
กิน
เดี๋ยวผมซื้อมาม่า
เขามีไหมเบียร์
ข้าวต้ม
ไปกินผมไปขอเบียร์ก่อน
ร้านนี้เท่ว่ะ นะ
แกแกแกชื่อพี่อะไรวะ
นี่ไงไปซื้อในนี้มาพรุ่งนี้ป่ะ
อะไรวะ
เดี๋ยวไลฟ์สดกินเบียร์ได้
ไม่ผมเราไม่ได้
เราเรา
ผมไม่ได้ขอโทษ
เทรนเนอร์ไม่เกี่ยวอะไรกับนักมวย
ของเบียร์ขาวก็มีโอ้เบียร์ขาวไม่ร่วมงานอย่างนี้ด้วย
พรุ่งนี้ชนะใครจะต่อยกับพี่ล่ะครับคุณเตยรออยู่ครับ
จะกลับไปต่อยกับพี่
พี่เบียร์ขาย นี่
ฝนตกไหมครับฝนไม่ตกครับ เหมือนจะตกแต่ก็ไม่ตกครับ
อันนั้น
บ้านผมอยู่ติดทะเลใกล้สนามมวยมาเที่ยวครับพี่ซุปเล็ก
เบียร์สิงห์ขวด สิงห์
เต็มที่ครับซุปเล็กรอเชียร์ เลอะหนอ เอฟซีวิสัยครับใครวะ
มันได้ยินไหมเนี่ยเขาคุยได้ยินไหม
<laughs>
ฮะ
ได้ยินดิ
ติดหรือยังติดเอ่ยทีนะ
ติดแล้วครับ หาเบียร์กินอยู่ อาจารย์หาเบียร์กินอยู่ติดแล้ว สั่นหมดแล้วเนี่ย เออมอง พี่แจงว่ามองข้ามคอมเมนต์แกแบบ
พวกคนป่วยเขาไม่เขาไม่คุยด้วยหรอก อ่านข้ามมันมองไม่ไม่บางอันมันมองไม่เห็นนะคอมเมนต์ด้วย
เอฟ ซี แบบ เอฟ ซี ซุปเล็ก
คนไม่สำคัญเนาะ
เทเลยอ่ะ
เพชรพนมรุ้งซุปเปอร์เล็กใครเตะหนักกว่ากัน
ฟ้าใสครับ เทรนเนอร์วะเทรนเนอร์ดูนะ
เทรนเนอร์เตะหนัก
เพชรเจหนักกว่านิดหน่อยครับ เพราะเพชรตัวใหญ่กว่า
เดี๋ยวพูดทันแล้ว
นี่ครับผมขอกางเกงครับพี่สาย หนาคอแต่พี่สายพี่สายไม่ได้จอยพี่สายไม่มีกางเกง ร้อยสามแปดใหญ่ไปไหม ใหญ่ครับ
ก็ ใหญ่ครับเป็นเบ็ดใหญ่แล้ว
เมื่อเช้าไม่กล้าขี้ครับกลัวกลัวกลัวน้ำหนักขาด
ตัวน้ำหนักค่ะ เอา
ปวดขี้แต่ไม่กล้าขี้ครับกลัวน้ำหนักขาด
มา มาด้วยกันทำไมแยกกันนั่งอ่ะ เอามาด้วยกันจริงวะน่ะ
ไลฟ์สดไม่ได้ ติดที่
เออ
จัดไป ขอเสื้อ ขอซื้อเสื้อได้ไหมครับขอซื้อเสื้อได้ไหม
เสื้อไหนเสื้อไหน
เสื้อไหนครับ
เอาถ้าเสื้อผมมาเอาไปเลยนะ ผมบอกถ้าเสื้อผมนี่มาเอาไปเลย <laughs> ขอซื้อเสื้อถ้ามาเอาตัวนี้มาเอาไปเลยนะ
แป๊บเวท
นะ
เวท
ไม่มีขายนะ
เวทนี้พี่แป๊บเป็นไงบ้าง เวทนี้เป็นไงครับ
เวทนี้ก็ใหญ่ครับ
สบายสบาย
แต่ก็สบายครับแต่ว่า
ใหญ่ครับแต่ก็เต็มที่ครับ
เราดูบนเวทีนะครับ เต็มที่ทุกไฟท์
น้ำหนักน้ำหนักเก่งเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบเก้า
ร้อยสามเอ็ดร้อยสามห้าครับ
ทำไม่ได้ละมั้งร้อยสามสิบ
เฮ้
โอ้ยอย่าไปหาทำเลย
ย ให้ไหนรู้ ร้อยสามสองร้อยสามห้าครับ
นี่ร้อยสามสามไป
อย่าเถียงดิ เห็นเขาว่าบอกว่าผู้ชมเข้าจริงไหมครับอันนี้ห้าสิบห้าสิบครับเขาประชุมกันอยู่ครับพี่ หาดใหญ่ยินดีต้อนรับ ขอบคุณครับผม
กดไลค์หน่อยดิ
กดไลค์กดไลค์กดไลค์
กดไลค์ที่นี่
น้ำหนักเก่งซุปเปอร์เล็กร้อยสามสามร้อยสามห้าครับ เสื้อซุปเปอร์เล็กยังมีไหมครับ ยังเลยครับยังไม่ได้ทำเลยครับพี่
มีเงินหรอพี่
เดี๋ยวรอ
เราได้แชมป์โลก
เดี๋ยวเราได้แชมป์โลกเดี๋ยวทำครับพี่
เราได้แชมป์โลก
เดี๋ยวเราได้แชมป์โลกครับเดี๋ยวจะทำเสื้อครับ
น้ำใสต่อยอยู่ไหนโอ้
น้ำใสใจคืนไหนเนี่ยเดินหาต่อยคืนนี้แหละกูเดินหาต่อยคืนนี้แหละเปียก ลุยครับพี่เล็กครับผมลุยครับ เคยใจกับรถถังไหมครับ
ไม่เคยครับไม่เคย
ไม่เคยครับ เคยแต่ชนแก้วครับ
แก้วแก้วพี่แก้ว
มีแต่คนบอกว่ารุ่งกิจรุ่งกิจพี่เตะให้รู้จักหน่อยวะ ไม่รู้ใครเตะใครเด้อ
ก็เวทเวทรุ่งกิจเขาครับเวทร้อยสามแปดก็เราก็เข้ามาต่อยเป็นไฟแรกด้วยปล่อยเวทมาต่อยเป็นครั้งแรกด้วยแล้วก็ต่อยอยู่สงขลาด้วยครับก็นั่นแหละ
น้ำหลังนี้ เฉลิมพลกินไปกินข้าวกับย่าครับ
ก็อยู่ครับเฉลิมพลก็อยู่
ให้ที่วิ่งเดี๋ยว
โอ้เมื่อกี้วิ่งอย่างไกลหน่อย
พี่จะรู้
มีโอกาสไหมครับกับรถถังก็น่าน่าจะมีโอกาสครับ แก็บแก็บเล่นเล่นเป๊ปซี่คือเก่า <laughs>
เอฟ ซี เอฟ ซี เยอะอยู่นะ
อารมณ์กดเอฟซีตลอดการครับซุปเปอร์บอล
ถ้าไลฟ์สด
<laughs> อันนี้ซุปเปอร์บอลอันนี้ซุปเปอร์บอลอันนี้เพชรพนมทอง
พาม
ลิดลิดเอ้เพชรทักษิณบอกว่าลิด พี่ใส่ชกชกไหมครับ
พี่สายน่าจะชกคืนนี้แหละครับ
เดี๋ยวคืนนี้จะไปหาคู่ครับ ยังยังไม่มีคู่เลย เดี๋ยว จิบจิบกินเบียร์ก่อน สุกี้บองสุกี้ฟิล์มลายไทย
ขอบคุณครับ
พนมรุ้งเล็กมาด้วยเหรอ พนมเล็กทักทายแฟนคลับหน่อย
สวัสดีครับ จะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังครับ ขอแค่เชื่อใจกัน
พี่เอ่ออลงกรณ์อลงกรณ์เอ้ยอลงกฎ ที่ทำข่าวมึงเหรอที่เป็นข่าว
อะลอง
ที่มาเก็บ
ลงก่อน
ที่ใส่ได้เหรอมาเก็บ ที่ที่เป็นข่าวดีๆอ่ะ
พี่ได้กอดเว้ย รวมใช่ปะ
ฟ้าชัยทุกอย่าง มากินข้าวครับกินข้าว บาลิดเลย ที่ได้ดี
เฮ้ยเนี่ยอันเนี้ย
แป๊บเบสเบสจักรพันธ์
เงือกทอง
เจอคู่ปรับเก่าอย่างรุ่งกิจ
เงือกทอง
หนักใจไหมเวทนี้ใหญ่ด้วย
เงือกทอง
หนักใจไหม
ก็เจอคู่ปรับเก่าก็หนักใจเรื่องเวทนี่แหละครับ เรื่องแรงประทะครับ เพราะว่า เป็นครั้งแรกครับ ที่เรามาชกร้อยสามแปดครับผม เสื้อสีแดงใครครับ อ๋อเด่นภูไทยครับ
เสื้อแดงเด่นภูไทยครับเครื่องจักรสังหาร <laughs> เครื่องจักรสังหารครับ
สังหารคู่ต่อสู้ใช่ไหมครับ
สังหารจิม <laughs> ในในเขตประโคนชัยเนี่ยครับ
เอออาจารย์
เอ้ยมา
เบา
อาจารย์ ออกสื่อนะ
รู้จักหมดครับ
ๆเบาๆเบา
เอฟซี เยอะทีมงานทีมงานโอ้อะไร
ทีมงานทีมงาน
ๆอืม ใครถามวะ
พิชิตชัย เอฟ ซี ครับสู้ๆครับ
เราก็นั่งยิ้มอย่างเดียวให้เขาคุย
เพชรพนมรุ้งชกครั้งมวยไทยครั้งสุดท้ายกับใครครับ กับ
น่าจะ
แรมโบ้
ครับแพ้พี่แรมโบ้
พี่แพ้พี่แรมโบ้ครับแพ้น็อกครับโดนเตะปลายคาง
งงย้ำ
แพ้น็อกครับแพ้น็อก
ไม่ต้องย้ำ
แพ้น็อกแรมโบ้ครับ
จำบ่อยเด้
<laughs>
มาครับพี่น้องกินข้าวกัน
เอฟ ซี พี่ใส่ อายเขยบ้านกรวดเป็นกำลังใจให้ ขอบคุณครับ เอฟ ซี จากซีสุครับพี่ขอบคุณครับเสปอ เตะให้รู้จัก สินสมุทรสู้ๆครับทั้งสอง สินสมุทร
เช้าคิดถึงนะครับ เชื่อใช่ไหม
เลื่อน เอฟ ซี เสื้อแดง
เอฟ ซี เสื้อแดงคิดพอใจที่สารวัตรเสือ โอ้ยยับ
พาส ลุงนารายไปไปสอนมวยที่สิงคโปร์แล้วครับ
ทำงานมา
พี่ซุปเปอร์เล็กอยู่จังหวัดอะไรอยู่อำเภออะไร
ยโสธร
อ่า
อยู่อยู่บุรีรัมย์ครับประคนชัย
อยู่อำเภอประโคนชัยบุรีรัมย์
ใครหล่อสุดเอ้ยมันก็ต้องอาจารย์ใสอยู่แล้ว
ขอให้ชนะครับน้องชาย
ตั้งแต่ทหาร
เอฟซี
ขอบคุณ
นี่
จากพัทยาเอฟ
ครับ
ซี จากละหานทรายครับ
เอฟ ซี จากพัทยา
สุกินี้ขอบคุณครับ
คิดถึงครับคิดถึง ขอบคุณครับ
ซุปเล็กมีปัญหาบ่น้ำหนักนี้
ก็ไม่มีปัญหาหรอกครับ เอฟ ซี จากหาดใหญ่ขอบคุณครับ สู้ๆนะครับขอบคุณครับผม
เบสจักรพันธ์สู้ๆนะครับพี่ซุปเปอร์เล็ก
มากินข้าวกันครับพี่น้อง
ขอให้ชนะนะครับเอฟซีนครศรีครับขอบคุณครับรักซุปเปอร์เล็กตลอดกาลอู้
กิน กินวันนี้ช่างพรุ่งนี้กินเยอะๆ กินเยอะน้ำหนักเกินเยอะ เฮ้ย
รักซุปเปอร์เล็กตลอดกาลขอบคุณครับ
คิดถึงผม
อ่ะอ่ะอ่า
ใครจะเข้ามาเล่นก็คิดดีๆนะครับ
เอฟ ซี จากละหานทรายสู้ๆครับขอบคุณครับผม เอ้ยมี เอฟ ซี จากตะโกนพี่ด้วยเหรอ
อ่านไหม
โน้ตสุภกิจกิจใจนะ
สุภวิน กิจของสงฆ์
กินข้าวอยู่
ส่งตัวจะโดนใจ
โน้ตโน้ตหิวกินแล้วขาวอ่ะ เอฟ ซี ซุปเปอร์เล็กจากกระบี่
เลิกกันทานนะจะดี
อร่อยไหม
อร่อยครับ
เอฟ ซี จากสีแดง
อร่อยมากครับ
วันนี้ครับก็มากินข้าวต้มครับ
มาสิงห์นคร
อร่อยไหมครับก่อนช่างตรงนี้ครับ
ต้าต้าอย่าลืมน้ำท่อมพี่
โอ้โห
ชอบบอกอาจารย์ออกสื่อเลยเหรอ โอ้อาจารย์
โอ้โห จะเดาแบบ
ทีมจีน สองศูนย์
ใช่ มันดูไม่ได้เลยทีมอ่ะ เอ๊ะ
ทีมทีมผมกระโดด น้องมันจิตสวย
เอฟ ซี จากลำพูนแป๊บ
เวลาเนี่ยเวลา
ไม่มาครับมันไม่เห็นข้อความพี่อ่านเลย
เอฟ ซี จากลำพูนขอบคุณครับผมซุปเปอร์เล็กพูดภาษากัมพูชาได้ไหมครับ ไอ้ยาบันเลย <laughs> เต้ใหญ่มกันเต้
ก็เป็นมันเป็นภาษาถิ่นของจังหวัดบุรีรัมย์นี่แหละครับแต่ว่าไม่ก็ไม่เชิงเขมรหรอกครับแต่ว่าก็พอพูดได้ครับผม เอฟซีจาก
ลาวอ่ะลาวลาวอ่ะ เอฟ ซี จากสปปลาว
เอฟ ซีจากขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
ออกุลเนื้อบาทออกุล
อ๋อกู
เอฟ ซี ครับโคตรมวย
ไอ้กุน โอ้
สู้ไปครับ
ครับเพราะว่า
ขอบคุณมากครับกุหลาบขาว สู้ไปครับ ซุปเปอร์เล็กมีลูกยังครับ
ลูกเหลืองครับมี
เป็นคำถามที่เจ็บใจมากเลยคำนี้
กำลังพยายามอยู่ครับ
มีมี ซุปเปอร์เล็กมีเมียยังครับ
กำลังพยายามอยู่ครับ ซุปเปอร์เล็กชกเวทใหญ่จังครับ ซุปเปอร์เล็ก
ก็ โปรโมเตอร์จัดก็ต้องต่อยครับตรงนี้ไม่มีรายการก็ต้องต่อยครับผม เราก็ต้องต่อยนะ
อร่อยไหมเบียร์ <laughs> อร่อยครับหวานเจี๊ยบ
ครูไซอยู่กับผมตอนนี้ก็เป็นบ้าแล้วเดี๋ยวต่อไปนี้ก็อาจจะเจอกันบ่อยๆนะครับไลฟ์สดจากครูไซนะ
ต่อยวันไหนต่อยพรุ่งนี้ครับน้องก้าวน้องก้าวเด้งต่อยพรุ่งนี้ครับ
ไม่ใช่ ไม่ใช่
ช่อง ทู for you ซูเดอร์น้องอ้ายรอเชียร์อยู่
ต่อยอะไรนะอาจารย์อำเภอนะจ๊ะเหรอครับ
โจบางปูโจบางปู
ต่อยอำเภอนะจ๊ะ
<laughs> แต่อำเภอนะจ๊ะครับ เฮ้ย
จะนะ
จะนะ <laughs> เพชร เพชรสวัสดีซูเปอร์เล็ก เอฟ ซี จากนครนะครับเด่นผู้ไทยไปไหนครับเด่นผู้ไทยแดกอยู่ครับ น้ำหนักเหลือกี่ปอนด์
สองกิโลครับ สบายครับ
เฮ้ยแสงนารายไปใส่ครับ เพื่อนเพื่อนมึงอะแสงนารายไปไหน
เข้าวัดครับ <laughs> จนเข้าวัด
เด่นผู้นายต่อยกี่กี่กี่โลนะ ต่อยเท่าไหร่น้ำหนัก
ร้อยสามสองครับ
แสงนารายเรื่องมวยนะครับ ถ้าผ่านธุรกิจได้แก้มือก้าวหน้าเลยครับพี่แล้วแต่โปรโมเตอร์ครับ กินข้าวเสร็จดูอะไรช่องปากเลยนะ ไอ้โน้ตไอ้โน้ต เป็นไงครับ เออ
บาทีพลทหารใช่ไหม วันที่อะไรวันที่เก้า
เลื่อนมั้ง พี่วันนี้ตีกันเลย
อืมวันนี้ตีกัน
ทาน
อืม บ้านไอ้ตองนะ
ซุปเล็กร้อยสามแปดใหญ่ไปไหมครับ ใหญ่ครับใหญ่
เราใหญ่
กินข้าวครับใหญ่ใช่ หิว หิวครับหิว เอฟ ซี ซุปเปอร์เล็กคนกลัวเมียเอ้ยไม่ได้กลัว
รักเมียเฉย
ชาว
อย่าลืมน้ำท่อมพี่
นาย
ลงไปด้วยอ่ะ ไอจีไอจีหยกขาวเลยนะ
ใหญ่อะ เอฟ ซี ซุปเปอร์เล็กคนกลัวเมียชาวกัมพูชาเชียร์พี่ตลอดครับเฮ้ยขอบคุณมากครับ
ๆคุณได้เอาคุณ
อาคุณครับอาคุณ ขอให้เก็บสามแต้มกลับค่ายครับครับ เก็บสามแต้มแน่นอนครับ เพื่อ
ที่จะขึ้นจากฝูง ครับ พวกเราจะขึ้นจากฝูงนะครับ
เฮ้ย แต่เรียกฟองอยู่
สามแต้มแน่นอนครับเพื่อจะขึ้นจากฝูง
น้ำเลยน้
แชมป์ต้องเป็นของเราปีนี้
พี่ชายซุปเปอร์โอมเมื่อไหร่จะได้ต่อยครับพี่ซุปเปอร์โอมซุปเปอร์โอมเหรอ ซุปเปอร์โอมตอนนี้
ำต่ออยู่แต่กับ
ต่อยอยู่ต่อยอยู่กับมนุษย์
ต่ออยู่แต่กับคุณสี
มนุษย์มนุษย์ชาบู สวัสดีครับซุปเอ้ยหมวดผู้หมวดผู้หมวด ชาละวันสวัสดีครับผมชาละวันพี่โยคิดถึง
ชาละวันเห็นไก่ทองไหม
ชาละวันไก่ทองอยู่ไหน
ขอสัก อะไรนะ
ชายเข้ม
พี่เขียวประมาณนี้ไหม
ทิพย์พี่ทิพย์สู้ๆนะครับขอบคุณครับ ยี่มากินหมูกระทะซุปเปอร์เล็ก อยู่กันตั้งห้าคนเรียกซุปเปอร์เล็กคนเดียวหน่อยชาละวัน
กินเลยเดี๋ยวพี่เขียวไม่อิ่ม
ส่วนตัวสุดลึก
ส่วนตัวซุปเปอร์เล็กคิดยังไงกับตะวันฉายครับเรื่องฝีมือ
ก็
พอดีน้องเขามีแฟนแล้วเหรอ คิดอะไรไม่ได้เลย
ตอบไม่ถูกเลยคำถามนี้เหวอ
สวัสดีครับ
เฮ้ยวันนี้วันนี้วันเกิดวันวันนี้วันเกิดตะวันฉาย
อืมใช่ วันนี้มันเกิดตะวันฉาย ฝีมือตะวันฉายก็ดีแล้ว ครบเครื่องด้วย
ขายาว เอฟ ซี จากกัมพูชาบาทบาทบาทออกคุณบาท เพชรพนมรุ้งเราเอาอยู่เอาอยู่ไหม
ต้องอยู่ครับ
ก่อนสามแต้มเมื่อวานสามหนึ่งเด้อพี่
น่าจะเก่าเอาอยู่นะอาจารย์ไม่เป็นเก่าเอาอยู่แล้ว
พี่ก่อนสามแต้มเมื่อวานสามหนึ่งเด้อพี่
แมนซิตี้เหรอ
ทำร้ายจิตใจกันเกิน
ไม่ตอบเลยอ่ะ แมนซิตี้เหรอ
เป็ด
เป็ด ระหว่างแสงมณีกับพันพยัคฆ์ใครชกยากกว่ากัน
เรา
ก็ คนละฝีมือคนละสไตล์ครับทั้งแสงมณีกับพันพยัคฆ์ก็เก่งทั้งคู่
ยากทั้งสองครับ
ยากทั้งสอง
เอฟ ซี ซุปเปอร์เล็กจากปราสาทสุรินทร์ครับ เออผมคิดว่าปราสาทพนมรุ้ง
อืมดีคนดูจังต้องเป็นร้อย
ขอบคุณครับขอบคุณครับเลิศปืนเนาะ
ภาษาพนมทอง
เมื่อกี้คนดูเยอะ เราไม่เคยไลฟ์สดเดี๋ยวไลฟ์สดทุกวันเลยเดี๋ยวให้อาจารย์คุยนะ
ไอดอลซุปเปอร์เล็ก เรื่องอะไรครับ
<laughs> อันพยัคฆ์เจอสมองทองสุดเล็กชอบใครครับร้อยสามเจ็ดร้อยสามเก้า ก็ ตอบทีมเรานี้ มันมีดีคนละอย่างอ่ะมวย คู่จมวกทองกับพันพยัคฆ์ หนึ่งฝีมือหนึ่งมวยเข่า ผมยังชอบครับ
อยากให้พี่มาชกที่กัมพูชา ถ้ามีโอกาส ก็ไปครับ แบงค์ เอฟ ซี อยากสีขอ
แต่ตอนนี้ผู้ใส่ต้องจ่ายค่าข้าวก่อนนะครับ
เดี๋ยวไปเบิกกันลูกพี่ ซูเปอร์ใหญ่ได้ไหมครับ คืออะไรซูเปอร์ใหญ่ เราชมเจอรถถังอยู่ครับ ครับผมรถถัง รถถังชกพรุ่งนี้เนาะ
ตรงนี้วันที่มันชิป
รถถังชกพรุ่งนี้ครับวันจะมันเป็นกำลังใจให้น้องถังด้วยครับ ตอนนี้พี่อยู่หาดใหญ่หาดใหญ่โรงแรมไดอาชิ กินไม่ค่อยได้
เดี๋ยวจะพูดอะ
ไม่ค่อยอะไรไม่ค่อยพูดน้อยเป็น
เฮ้ยอยากรู้ที่มา ของชื่อซุปเปอร์เล็ก
ที่มาที่บ้านไง
พอดีตอนเด็กน้อยหิวซุป
เพื่อนผมตอบได้หมดครับอยู่ด้วยกันหมด
หิวซุปเปอร์
เพื่อนมันตอบได้ครับ ตอบคำถามนี้
พอดี พอดีตอนเด็กน้อยสมัยซุปเปอร์เล็กตัวเล็กๆครับเขาคือกินซุปเปอร์ตีนไก่
เอาไป
บัดดีพี่ตาง
พี่ทำให้
ซุปเปอร์เล็กไม่กินผักเหรอครับ ไม่ค่อยกินครับผักพี่ผมไม่ชอบกินผักนะครับ ก็แทบทั้งหมดแหละครับไม่ชอบกินผักเพชรพนมรุ้งก็กินเยอะครับผัก ดูครับ
ไหมครับเต็มจานแล้วครับ
ไม่ค่อยกินผักนะครับ ขวายาวๆครับผมครับขอบคุณครับ ก็วันที่แปดวันที่เก้านะครับฝากพี่น้องครับที่เป็น เอฟ ซี ของเด่นภูไทยนะครับก็ <laughs> ร่วมเชียร์พวกผมสามคนด้วยนะครับก็จะคว้าชัยกลับบ้านให้ได้ครับผม ใบเตย ซุปเปอร์เล็กกินเยอะไหมครับ กินเยอะครับพรุ่งนี้ก็
นอนนะครับ
พรุ่งนี้ก็ชั่งน้ำหนักครับวันนี้ก็กินข้าวต้มครับผม นี่ครับ เดินหาทั่วหาดใหญ่
อะไรครับ
ฝาก เอฟ ซี เด่นภูไทยหน่อยครับ
ฝากด้วยครับดาวรุ่งมาแรง แซงทางโค้ง
เรื่อง มาแรงเรื่องมวย
ครับเมืองมวย
มีแฟนยังครับ รถถังครับก็เต็มที่ครับสำหรับพรุ่งนี้ก็ น่าจะยังไม่มีครับคนนี้
คิดถึงครับ
คิดถึงใครอะ
คิดถึงรถถังครับ คิดถึงรถถังครับ
ถังดูแลหน่อยถัง ไฮไอดอลขอบคุณครับผม ถังได้ยังไม่เสร็จ พี่ใส่ในประคนชัยชอบเที่ยวไหนครับ อันนี้ต้องครูใสตอบหน่อยครับ ในประคนชัยครูใสก็น่าจะเที่ยวมาหมดแล้วนะ
ตองสี่ครับ
ที่ไหน ครูใสวัดตองสี่สวัสดีครับผมกุศลสามัญสตูลสวัสดีครับ เจอเอ็นอาชิอีกวันไหนครับยังไม่รู้เลยครับผมยังไม่รู้นะครับ แล้วจะไปหานะรออยู่นะถังรอบนี้กักตัวน้อยหน่อย กักตัวกี่วันถัง
เจ็ดวันนี้
เจ็ดวันนะกักตัวกี่วันนะ
ประมาณสี่สิบ
รอบนี้กักตัวน้อยหน่อยนะ ปล่อยให้ชนะนะ ตามเชียร์อยู่ครับขอบคุณมากครับผม ไอดอลวินวินขอบคุณครับ ฮะคุยอะไรกับถัง
ก็คุยนั่นแหละ
<coughs> โทรหาเขาโทรหาถังเลยไหม
เนี่ยเองเองเห็นเลยเดี๋ยวคนเดินเข้ามาดูเยอะเนี่ยเอง
ไหนอะ
กดให้ไปถังตรงไหนอะ
กดกดตรงไหนอะนี่
ไหน
นี่
เออ มันต้องกดไงวะ
ผมก็ไม่รู้ผมก็กดไม่เป็น ไม่ใช่ ไม่ใช่ครับ แถวที่พักร้านนวดเยอะนะซุปเล็ก <laughs> ซุปเล็กซุปเปอร์แป๊บชกเสร็จขอเสื้อนะ ครับผมมาเอาได้นะครับใครอยากได้เสื้ออยากได้กางเกง <laughs> ครับวันที่เก้าครับใคร ใครอยากได้เสื้ออยากได้กางเกงซุปเล็กครับ เอฟ ซี นะครับ เอฟ ซี ซุปเปอร์เล็กครับมาเอาได้นะครับ ผมให้ผมให้ทุกตัวนะครับผมมาชกไกลครับ ก็พี่น้อง เอฟ ซี ชาวสงขลาครับ อยากได้เสื้อซุปเปอร์เล็กครับมาเอาได้นะครับ ให้เท่าที่ได้ครับขอใส่กลับบ้านด้วย
มาทางจังหวัดเนี่ยไม่วิ่งไม่ทันเนี่ย
<laughs> ต่างจังหวัดไม่เอา
เออใครคอใครมาก่อนก็ได้ก่อนเนาะ
ใครมาก่อนได้ก่อนนะเสื้อกางเกงนะครับ
ยังไง
มันมันกดไม่ได้
เฮ้ยแบบนี้เนาะ
ไม่เอาไม่ไม่คุย